ครับ ในดินแดนล้านนาโบราณนะครับ มันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ นับตั้งแต่สุโขทัยนี่นะครับ ไปจ๋นเถิงปู๊นนะครับ สิบสองปันนาเมืองจีนปู๊นนะครับ หันก่อ มีหลายเผ่าพันธุ์นะครับ ตี้เปิ้นอาศัยอยู่ในแคว้นนี้นะครับ อย่างเช่น ไตยวน ไตลัวะ ไตลื้อ ไตเขิน ไตยองนะครับ หันก่อ สี่ห้าเผ่าพันธุ์หลักๆ นะครับ เปิ้นใจ๊อักขระเขียนเดียวกั๋นนะครับ คืออักขระล้านนาเนี่ยนะครับ หันก่อ แต่ภาษาอู้นั่นน่ะ มันก็สำเนียงมันก็ผิดเพี้ยนกั๋นไปนิดๆ นะครับ แต่ฟังกั๋นฮู้เรื่องอยู่นะครับ อันก็อย่างว่านะครับ อันบ่าเดี่ยวนี้เปิ้นถ่ายทอดภาษาล้านนากั๋นมานะครับ ต๋ามสายของเปิ้นน่ะ เจ็ดแปดรุ่น 10 รุ่นเข้าไปแล้วนะครับ หันก่อ มันก็อย่างว่า โอ้ มันเมินแล้วนะครับ มันก็เฮามาหันบ่าเดี่ยวเนี่ย มันโฮะ มันสูญกั๋นไปหมดแล้วนะครับ บ่ฮู้เผ่าพันธุ์ใดเป๋นเผ่าพันธุ์ใดนะครับ อันภาษาล้านนาเนี่ย บางกำส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเขียนเหมือนกั๋นนะครับ แต่มันมีบางกำนะครับ ตี้มันเขียนบ่เหมือนกั๋นนะครับ ต่างเหล่าต่างพันธุ์ เผ่าพันธุ์มันก็สืบทอดกั๋นมากั๋นอย่างอั้นอย่างอั้นนะ มันก็เฮาก็บ่จ้างบ่ได้นะครับ ว่าเฮามาหันบ่าเดี่ยวนี้ เอ๊ะ กำนั้นมันเขียนผิด กำนี้มันเขียนถูกนะ เฮาก็บ่จ้างว่าใดนะ เฮาวิเคราะห์กั๋นเลยนะครับ เอาต๋ามหลักภาษาล้านนาเลยนะครับ วันนี้มันจะเถิงกำว่าบล็อกนะครับ กำว่าบล็อกนะครับ บล็อกเนี่ยท่าน คนสมัยใหม่นี่มันถ้าจะอันบ่ฮู้เรื่องกั๋นนะครับ มันบ่บล็อกนะ บล็อกนี่แหละนะ บล็อกนี่หมายว่ามันก็คล้ายกวักนั่นแหละ บล็อกนะครับ บล็อก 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 อย่างเฮาเอามือ เอามุยนะครับ เอามุย เอาขวานนั่นน่ะ ขวานมาบล็อก บล็อก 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 บล็อกมันเป๋นหลุม เป๋นฮู เป๋นหยังนะ บล็อก บล็อกเข้าไปนะ บล็อกเข้าไปนะ มันบ่ใจ้มีดใส่นะครับ มีดมันฟันนะครับ แต่สมมุติว่าเอามุยเนี่ย เอาสันมุย เอาเหลี่ยมๆ มุยนั่นนะครับ ก้อยๆ บล็อก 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 บล็อกมันเป๋นฮูนะครับ เป๋นฮู เป๋นฮู เป๋นม่ง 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 บล็อก เป๋นม่ง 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 อันนี้เขาเรียกว่าบล็อกนะครับ บล็อกนะ บล็อกนะ บล็อกนะครับ มา เฮามาสะกดเลยนะครับ บล็อกนะครับ บล็อกมันเสียงจัตวานะครับ มา บล็อกมันตั๋ว มันก็จะต้องใจ๊ตั๋วบะนะครับ ตั๋วบะ หันก่อ อันนี้ตั๋วบะ ตั๋วบะกับตั๋วไทยมันบอใบไม้นะครับ มันก็มาจากตั๋วปะนะครับ ในโบราณนั่นนะครับ ตั๋วบะนี่มันมีนะครับ ในโบราณมันมีนะครับ มันมีตั้งแต่บาลีมันมีตั๋วปะอย่างเดียวนะครับ ตั๋วปะป้อม อันนี้ปะป้อม ไทยเปิ้นก็ก๋ายมาตั๋วปะ ตั๋วปอปานี่มันก๋ายเป๋นบอใบไม้นะครับ อัน อันเมืองเฮาก็ตั๋วปะป้อมมันก็เลยก๋ายมาเป๋นตั๋วบะ ตั๋วบะไปเลยนะครับ หันก่อ บะ บล็อกนะครับ บล็อกก็เฮาจะใจ๊ตั๋วบะนะครับ เอา วันนี้จะเอาไม้ก๋อขึ้นก่อนนะครับ ไม้ก๋อ มันต้องเริ่มจากไม้ก๋อนะครับ บอนะครับ บอนะครับ แล้วก็ไม้เกาะนะครับ ไม้เกาะ ไม้เกาะ แล้วก็ไม้ก๋อนะครับ หันก่อ ไม้เกาะตังหลังนะครับ หันก่อ ไม้เกาะ อันหลังไม้เกาะนะครับ สระเสียงสั้นนะครับ ไม้ก๋อสระเสียงยาวนะครับ เฮาจะเอาไม้ก๋อใส่ก่อนนะครับ ไม้ก๋อ ไม้ก๋อนะครับ เอามาใส่นี่นะ อันนี้มันอะหยัง ไม้ก๋อใส่ เอาตั๋วบะ เอาไม้ก๋อมาใส่เนี่ยก็เป๋นบอนะครับ บอ อันนี้บอนะครับ บอ อันเฮาจะเขียนบล็อก มันต้องสะกดด้วยตั๋วกะนะครับ หันก่อ จะต้องสะกดด้วยตั๋วกะนะครับ อย่างนี้นะครับ หันก่อ สะกดด้วยตั๋วกะนะครับ บล็อกนะครับ อันนี้มันอ่านได้ยังนะครับ อ่านได้นะครับ อ่านว่าเมื่อเอากะมาใส่ มันอ่านว่าบอกนะครับ <laughs> บอกเป๋นเสียงเอกไปบ่ได้ หันก่อ เปิ้นบอกว่าต๋ามหลักภาษาล้านนาแล้ว เมื่อมีตั๋วสะกดแล้ว เปิ้นบอกว่าลบไม้ก๋างมนนี่ออกเหีย ก็เหลือแค่นี้นะครับ เหลือแค่นี้นะครับ บอก หันก่อ เฮาจะหื้อมันเป๋นบล็อกได้แล้วครับ หื้อเป๋นบล็อกก็ง่ายนิดเดียว ก็ใส่ไม้ซัดเข้าไป ไม้ซัดนี่มันแน่พ่องนะครับ หันก่อ ไม้ซัดนี่มันทำหน้าตี้เป๋นไม้กั๊กก็ได้นะ ไม้พัดนะ ไม้หันอากาศนะครับ ไม้พัด ไม้ไอ้ขอจ๊างก็ได้นะครับ หันก่อ เอาไปใส่ไม้เก๋าก็เลยก๋าย ไม้โก๋บาลีก๋ายเป๋นสระเอาไปเหีย อย่างเงี้ยนะครับ มันมีหน้าตี้หลายหลายอย่างอยู่นะครับ หันก่อ ไม้ซัดเนี่ยมันแน่พ่องนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยมันทำเป๋นหน้าตี้เป๋นไม้ไต่คู้นะครับ หันก่อ ไม้ซัดต๋อนนี้มันทำเป๋นไม้ไต่คู้นะครับ จากเสียงบอกแล้วนะครับ หันก่อ จากเสียงบอกแล้วมันใส่ไม้ซัดเข้าไป อันนี้มันบอกนะครับ หันก่อ เอก เสียงเอกนะครับ ใส่ไม้ซัดเข้าไปมันบล็อกนะฮะ บล็อกนะครับ บล็อกเป๋นเสียงจัตวานะครับ บอกเป๋นบล็อกนะครับ บล็อกนะครับ บล็อก อันนี้ได้แล้วนะครับ จากไม้ก๋อนะครับ อันไม้เกาะแล้วครับ อันไม้เกาะนี่เฮาใส่ตั๋วบะนะครับ ไม้เกาะใส่ตั๋วบะ ใส่ตั๋วบะเข้าไปนะครับ ใส่ตั๋วบะเข้าไปมันก็เบาะนะครับ อันเบาะ เมื่อเบาะนะครับ มันใส่ตั๋วกะไปแล้ว สะกดตั๋วกะไปแล้วครับ บล็อกนะครับ <laughs> ใส่ตั๋วกะไปนะครับ ใส่ตั๋วกะไปนะ เบาะ เบาะ ใส่ตั๋วกะไปนะครับ เบาะ อันนี้มันเบาะนะครับ ใส่ตั๋วกะไปนะครับ บล็อกนะฮะ บล็อกแล้วฮะ บล็อกแล้วนะครับ อันนี้บล็อกแล้ว ได้แล้วนะ บล็อกแล้วนะ กำว่าบล็อกนะ เนี่ยเขียนกำว่าบล็อกได้แล้วนะครับ บล็อก ไม้เกาะ สะกดด้วยตั๋วกะก็บล็อกนะครับ เบาะ บล็อกนะครับ เบาะ บล็อกนะ หันก่อ บล็อกแล้วนะครับ หันก่อ เมื่อมันบล็อกเรียบร้อยแล้ว เปิ้นบอกว่าเมื่อมีตั๋วสะกดเรียบร้อยแล้ว เปิ้นบอกหื้อตัดไม้โกนี่ออกนะครับ หันก่อ หันก่อ ก็เหลือเต้าอี้ หันก่อ บล็อกนะครับ ท่านจะเขียนด้วยไม้ก๋อนะครับ ก็คือต้องใส่ไม้ซัดนี่ บล็อกนะครับ บล็อกนะฮะ บล็อก อันนี้เหรอ อันนี้ไม้เกาะนะครับ หันก่อ ไม้เกาะก็เขียนได้อี้ก็บล็อกเลยนะครับ สะกดด้วยตั๋วกะ หันก่อ มันก็จะได้มาอย่างอี้นะ หันก่อ อันภาษาล้านนาเปิ้นก็เขียนได้อยู่สองแบบอย่างอี้นะ ต๋ามหลักก๋านของภาษาล้านนาเนี่ยนะครับ ใจ๊ไม้เกาะหรือไม้ก๋อนะครับ บล็อกนะ หันก่อ ก็บ่ยากนะครับ มันจะยากตั๋วนี้ว่าเฮาจะไปขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยเนี่ย อันนี้มันยากตั๋วนี้แหละครับ หันก่อ อันคนตี้เปิ้นฮู้ภาษาล้านนานะมันมีน้อยนะครับ เฮาไปเขียนอย่างอี้เปิ้นอ่านบ่ออกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาต้องใจ๊ภาษาอื่นๆ นะครับ มาเขียนนั่นนะก็เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นนะครับ หันก่อ ผมเองเนี่ยผมใจ๊หลักก๋านของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้เมื่อป๋ายปี๋ 28 นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่านะครับ ก๋านตี้จะเอาภาษาไทยมาปริวรรตเขียนหื้อเป๋นภาษาล้านนาเนี่ยนะครับ ก็ทำได้อยู่สามแบบหรือสามรูปแบบนะครับ หันก่อ อันแบบตี้นึ่งนั้นน่ะ เปิ้นจะเอาไว้เขียนหลักศิลาจารึกเอกสารสำคัญสำคัญในโบราณนะครับ อันนี้เฮาบ่อู้เถิงแล้วนะครับ เฮาบ่ได้ใจ๊นะครับ เฮามาอู้เถิงแบบตี้สองเลยนะครับ อันแบบตี้สองนั่นน่ะ อันเปิ้นบอกว่านะครับ หื้อยืมเอาอักขระไทย อักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบหื้อเป๋นอักขระล้านนาเนี่ยนะครับ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกั๋นไปนะครับ บางทีไม้หรือสระมันบ่ตรงบ่ตัดนะ ก็สามารถบูรณะกำศัพท์หื้อเป๋นหน้าต๋ามันออกแบบไทยๆ ได้นะครับ หันก่อ ต้องเอาไทยเป๋นหลักนะครับแม่ แต่เวลาอ่านนั้นท่านจะต้องนึกเสียว่ามันเป๋นภาษาล้านนานะครับ อักษรเหล่านั้นมันหน้าต๋ามันแบบไทยบ่ได้นะครับ แต่ท่านต้องนึกว่าเป๋นภาษาล้านนา อย่างเช่น อย่างเงี้ย เนี่ย ท่านเห็นว่าตั๋วใบไม้ หันก่อ ตั๋วใบไม้ แต่ถ้าเวลาอ่านท่านต้องอ่านเป๋นตั๋วบะนะครับ อย่างเงี้ย คนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับ อ่านภาษาแบบตี้สองนี่นะครับ หันก่อ เปิ้นมีไว้สำหรับมาเพื่อหื้อภาษาล้านนาตังบนปู๊น เปิ้น หายไป เปิ้นก็จะเอาภาษาปริวรรตนี่แบกกลับไปเลยนะครับ เฮามาเริ่มเลยนะครับ มาเริ่มเลยครับ ภาษาปริวรรตแบบตี้สามนี่ค่อยอู้กำนะครับ เอาตั๋วบอใบไม้นะครับ ยืมมาเป๋นตั๋วบะนี่นะครับ ไม้กอกับออ่างนะครับ หันก่อ ไม้กอกับออ่างนะครับ ตั๋วกะนะครับ กอไก่นะครับ อันไม้ซัดนี่มันไม้ไต่คู้นะครับ ไม้ไต่คู้ หันก่อ ก็อ่านต๋ามหลักภาษาล้านนานะครับ อ่านว่าบล็อกนะครับ บล็อกนะ หันก่อ บล็อกนะครับ บล็อกนะครับ อ่านว่าบล็อกนะครับ อันตั๋วตี้สองนะครับ อันตั๋วตี้สองก็บอใบไม้นะครับ อะกัญญอนก็ออ่างแล้ว ตั๋วกะนะครับ ไม้กะนะครับ สระอะ หันก่อ อันนี้หันก่อ คนอื่นบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับ คนตี้บ่ฮู้ภาษา เฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านบอกะ <laughs> มันก็บ่ได้นะครับ ต้องอ่านต๋ามหลักภาษาล้านนา ต้องฮู้ว่าตี้มีตี้มาตี้ไปมาจากไม้เกาะนะครับ อ่านว่าบล็อกนะครับ บล็อกนะ หันก่อ อ่านว่าบล็อกนะครับ อันนี้ก็บล็อกนะครับ หันก่อ บล็อก หันก่อ อันนี้คือต้องเป๋นคนตี้เฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับ เปิ้นเนี่ย เปิ้นบอกว่าไอ้ภาษาตางบนปู๊นมันหายไปนะครับ เปิ้นก็เอาภาษาปริวรรตแบบตี้สองเนี่ย เทียบกลับไปนะครับ เทียบปริวรรตกลับไปเป๋นภาษาล้านนาได้ไหม อันภาษาแบบตี้สามนั่นน่ะ หลักก๋านของภาษาแบบตี้สามนะ เปิ้นบอกหื้อฟังเสียงล้านนาตางบนเปิ้นนี่ เปิ้นออกเสียงมาอย่างใดนะครับ ก็เอาภาษาไทยเขียนไปจานั้นนะครับ เปิ้นออกเสียงว่าบล็อกนะครับ บล็อก เฮาบ่ผ่อก็ได้นะครับ หลับต๋าก็ได้นะ บล็อกนะครับ เอาภาษาไทยเขียนเลยนะครับ บล็อก บล็อกนะครับ เอาบ่ผ่อแล้วเอาต๋ามหลักภาษาไทยเลยนะครับ บล็อก มา บล็อก บล็อกนะครับ บล็อก อันนี้มันหยัง อันนี้มันบอกนะครับ มาบอก เออ มันบล็อกเนี่ย บล็อกมันเสียงจัตวา ก็ใส่ไม้จัตวาป่ะเนี่ยกันนะฮะ อันเถิงแม้มันจะเป๋นสระไม้ก๋อนะครับ มันก็โอเคแล้ว มันก็ เฮาก็ใส่ได้นะครับ เฮาหื้อมันได้เสียงภาษาล้านนาไปเลยนะครับ ไม้จัตวานะครับ หันก่อ บล็อกนะครับ บล็อก อันตั๋วตี้สองนะครับ อันตี้ตั๋วตี้สองก็บล็อกนะครับ บล็อกนะครับ อันนี้มันบอกนะครับ บอก หันก่อ บล็อกใส่ไม้จัตวาเปิ้นนะครับ บล็อก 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 ได้เลยไหม อันแบบตี้สามนะก็เขียนไปต๋ามนั้นนะครับ หันก่อ บล็อกนะครับ บล็อกนะครับ หันก่อ บล็อก อ่านว่าบล็อก บล็อกนะครับ อันแบบตี้สองนะครับ ท่านต้องเป๋นคนตี้เฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับ บ่อั้นมันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับ อันนี้ยิ่งใหญ่เลยนะครับ ผิดเพี้ยนไปเลยนะครับ ต้องอ่านว่า ต้องหันว่าตั๋วนี้ตั๋วบะนะครับ อะกัญญอนนะครับ ตั๋วกะนะครับ ไม้ซัดนะครับ หันก่อ อันนี้ไม้กะนะครับ อ่านว่าบล็อกนะครับ อ่านว่าบล็อกนะครับ หันก่อ มันต้องอย่างอี้นะครับ หันก่อ อันภาษาล้านนา อันตางบนเนี่ยก็เขียนได้สองแบบอย่างอี้นะครับ เปิ้น กำแรกก็ใจ๊ไม้ก๋อนะครับ กำหลังใจ๊ไม้เกาะนะครับ มันก็เขียนได้สองแบบนี้ต๋ามตี้ผมบรรยายไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ ก็ขอหื้อต้านไปวิเคราะห์กั๋นนะครับ จ้วยกั๋นตุ๊บติ๊ตุ๊บติ๊มกั๋นไว้นะครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ